สวัสดีครับ MGGarage ครับผม เดี๋ยววันนี้พามาชม นาวาร่า Np300 นะครับ มาออกท้ายปลายไดกับทางร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เสียงเป็นยังไงฟังกันเลย นี่นะครับ เสียงของนาวาร่าก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดตั้ง ท่อไอเสียรถยนต์รถเก๋งรถกระบะนะครับ รับทำหมดนะครับ เข้ามาปรึกษากันได้นะครับ อยู่ที่รามอินทรา 23 สุดซอยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับ